พูดแล้วพูดแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้ กับบรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ที่ ริมบึง ของบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อาหารแซ่บๆครับ อาหารอีสานบ้านเฮา ตำบักหุ่ง รสเด็ด กับต้มบักหอยนาครับโอ้ โอ้น้ำลายแตกครับ เบิ่งบักหอยหน่วยใหญ่ๆครับ เห็นแต่อยู่ในคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นคิวของผู้ใหญ่บ้าน
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
ที่ต้องมาลองกิน แซ่บๆบักหอยนาหัวใหญ่ๆครับ
เอากล้องเขาข่อยไปไทย
โอ้
อุ้ม
โอ้น้ำลายแตก
ของ
แสดงว่าส้มตำสูตรพิเศษสูตรใบกระเทียมของคุณแม่สุภาพเด้นี่
ใช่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 
ปาดเอาลองก่อน ไล่แตกทำลายแตกโอ้ยมื้อนี้กินหลายคนครับมาเด้อกินน้ำกันครับ ใส่มือ
อืม
เอาแล้วไปว่า
อืม
ลองเฮ็ดอันนี้บ่เฮามารุ่น
อืมแซ่บแซ่บ อืม
ไง
บ่แล้วเอานั่นจะไป เราเคยกินของ
ผักปลอดสารพิษครับ มาจาก สวนริมบึง
ไว้เป็นเกี่ยวกับรถ
ปาดอืมมา
นอก
โอ้ย
โอ้โหเอ้าว่าติมเด้อ ว่าติมว่าติมบ่
มาครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ โอ้ยยักบาทก่อน
แซ่บแซ่บ น้องเอาน้ำเนี่ย สอน
อืม
หืม
ใครไม่ได้กินจะเสียใจ
ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
อืม มาครับมา
เขาเอิ้นว่า
อืม
เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อคือแปะซาบักหอย แปะซาบักหอย
โอ้ครั้งแรก
แปะซาบักหอยหน้าวางสิ
ครั้งแรกที่ผู้ใหญ่บ้านได้กินครับเป็นบุญ
อ่ะเอ็ดดีเด้อ
ปาด
ไม่ใช่ขวดเล็ก
สุดยอดเลย
วันนี้ใส่น้ำวันนี้ใส่น้ำ
ผมบอกให้ โอ้คือเป็นแต่แซ่บเลยทาง
ๆนี่เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
เออนี่ตักน้ำนี่ใส่
อันนี้มันจัง มัน
อืม
น้ำนี่
ยั่ว
พอพอแล้ว
เอา
อืม
อืม เต็มดีเนาะ คือหวานแท้
อืม
ผู้ใหญ่บ้าน
อืมครับ อืม
มันบ่
อันนี้
มันบ่มันถึงจะขวดน้ำปลาเชฟป่ะ
คุณแม่ ตอนนั้น
นี่ไหม
สมพักแป้นสูตรแม่ครับ
โอ้พี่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 
อืม
เย้
อืมพี่ ยาบอกมันไปเอา
อืม
เอาถ้วยมา
สมพักแป้นกระเด็ดครับ
ถ้วยเป่ามา
แซ่บหลาย
อืมเพื่ออย่าง
นั่นนะจานจานเป้า
มาครับหัวที่สามแล้วครับมัน
เดี๋ยวทำหน้า
โอ้ยเกิดอยากตั้งแต่โดนแล้วครับ เห็นแต่ผู้นั้นผู้นี้ลงคลิปให้เบิ้ง บ่ได้กินจักเทีย
แปะซาบักหอยนะ
ให้เจ๊ซื้อมาตอนละ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมคุณแม่สุภาพ
เต็มดีเนาะ แม่มันเต็มดีแม่
อืม
เขาพี่ก็ได้
มาลุงมา
เพิ่นนึกว่าสิแก้หัวออกเพิ่นทำเป็นหัว
อืม
แปะซาบักหอยนาไป
ท่านไหมขนาดเลย ท่านไหมค่ะย่ำยอย
บ่ธรรมดา
อืม นี่นี่ครับพักกินครับครับ ตลาดเนี้ย มาละ อืม
เผ็ดนะ
ไม่ต้องห่วงครับ
เผ็ดแห้ง
แซ่บหลาย
แซ่บแห้ง
มันเสือข้อจิกนะ จัก
อืม อีจากหัวกันครับพี่น้องหัวใหญ่เลยนี่
จับขนาดเลย
บาดเถอะ ตรงนี้
อ้วน
บาดคุณแม่
อืมจับแห้งจับแห้ง
อืม
มือลุ่นก้อยเด้อ ฟักแหลกๆเราก็ก้อยใส่
เท่นั่นน่ะที่เดี๋ยวมาใส่
เลย
บักกอกใส่ข้าวคั่ว
น้ำแข็งดู
บาดเถอะ อืม
หอยหน้ามีแต่พลอยเนาะ
เท่เด้อนี่เด้อ ไปเท่น้ำแข็ง
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดบ่ได้กินมาเด้อพี่น้องผู้ใด
อืม
ไม่ได้กินเสียใจเด้อหวาน
บ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
อืม
มันสดไง เขาจะออกมาใหม่
นี่นี่ปูลอง ปูลองปูลอง
บักหอยนี่งุ่มอยู่บึงแพงบ่
ๆงมอยู่ตลาด
ไปงุ้มบางหัน
หืม
ไปงุ้มบางหัน
งุ่มวางหันอยู่ไหนครับ
เอองุ้มอยู่ไทย
บ่
ไทยบึงบันแพง
ไทยบึงปันแพงเอ้ามันมีอยู่แบบบักหอยประเภท
เงิน มีส่วนทั้งนั้นฟังเล่า
โอ้
ไปงุ้มฟังเล่า
โอ้ยตัวลูกดอกนี่ บักหอยปอดโควิดบ่นี่
ปอดปอดปอด
เอาพื้นที่สีเขียวครับมากินน้ำกันครับกำลังแซ่บอุ้ย ส้มตำ
เงินเด็ด
ใส่ ใบยอดตะไคร้ยอดยอดกระเทียมบ่
อืม
ก็แซ่บเนี่ย
แซ่บแห้ง ไปกินกับอันนี้พี่น้องอืม
นี่นี่ว่านี่
เปล่าพี่แล้วเปล่าไม่ได้
อืม
นี่
อืม
อืมอืมอืม
อยากหัวนะผม
ตักน้ำใส่
อืมเอาอืม ขอโทษไปด้วย อืม
มันยังไม่ยังดูมานานสิค่ะ เส้นโบราณเนาะ มันไม่น่าเนี่ย
แซ่บหลาย
มันแบบย่อง
พี่น้องแซ่บหลาย
ไม่น่า
หาแย่หลายกว่ากระยานมัน
อืม
อืม โหดแล้ว
ปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องปวดแล้ว
กิน เหม็นเหม็น ทีไรก็มันยังแซ่บเลย
เนาะ
อืม
ผู้ใดบ่
โอ้แซ่บหลายครับพี่น้องตอนนี้เบิดไปหลายหัวแล้วครับเบิ้ง
เนาะ
เบิ้งหลักฐานครับตอน อุ้ยหอยต้มหอยหน้า กับ
คุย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 
ตำบักหุ่งสูตรเด็ดของคุณแม่สุภาพใส่ใบกระเทียม
อ่ามึงดู
พร้อมกับสมผักแป้น ร่วมกับผักปลอดสารพิษ
มืออึ้งสมพอดี
พี่น้องเบิ้งหัวนี่ครับ
เอาไป ขึ้นไป
เขาเอื้นว่าแม่นหอยหน้าอยู่บ่
ไม่ยากพันขึ้นเถอะ
อลังการครับ
ขึ้นกระถาง
โอ้ จักยกกันนะ
ที่มึง มืออื่น มืออื่นยังสิก้อยปลาทูกินกับ
มาครับมามา
มันมาได้สม ทานมือวานตอนบ่าย อยู่กระถางนี่มันงามคักหลายก็เลยเอามาคัด
เกือบบ่ใส่นะ
มืออื่นพอดีเลยอ่ะ
อืม
อืมเอ้ยมืออื่น
ขอบฮะ
ปล่อยไปทั่วเจ้
ก้อยปลาทู อืม
แซ่บหลายครับ
ก้อยแขนแขน
นี่มันต้องคุยยังซีเลยใส่มือแล้วครับมือล้างเจียวอย่างดีแล้ว
จ้ะ
โอ้สุดยอดเลย แม่สุภาพกินเบิดหลายหน่วยเลยเด้ คุณ
ตอน
อืม
ไล่โควิด
กินกินบักหอยไล่โควิด
เบิดเป็นจานแล้วปืนบ่ได้กินน้ำ
ปวดโพปวดโพ
อืม
หากินยากค่ะพี่น้องเอ้ย
นอกจาก
มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
อืม ตรวจด้วยครับ เข้ากันถึง
อืม
มา
อืม
หอมนี่ครับ เอา อีกยกสุดท้ายแล้วไป
แล้วแรงบ่นี่
โอ้ยเรียบร้อยเลย
มีแนวใดก็กินนี่คือเก่าติ
โอ้ยนี่แม่โอ้ย
<laughs>
แซ่บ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 
เขาไม่เด้เขาไม่เด้นี่ เขาไม่ป่ามัน
อืม
เขาไม่หอม แซ่บ โอ้มาธรรมดาพี่น้อง
อืม
ปูดอง
อ่า
อืม
อีกอีกซิมจากเนื้อกัน
อืม
ไอใส่ผ้าขาว
เด็ดแซ่บหลายพี่น้องนี่คือรสชาติของอาหารอีสานบ้านๆของเฮา ตำบักหุ่ง สูตรเด็ดของคุณแม่สุภาพครัวลำเพลิน
ใช่ใช่ ใช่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 
ใส่ใบกระเทียม
เออ
แล้วก็ ต้มหอยนา งุ่มมาจากบึงแพง
อืม ฟังบ้านม่วง
คุณแม่คุณแม่สุภาพเล่าว่า
ฟังเล่าฟังเล่า ฟังเล่า
จักสิความจริงหรือความเท็จล่ะครับ แสดงว่าใช่
ใช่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  ฟังเล่า
อืมกับผักปลอดสารพิษ
อืม ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
ไล่โควิด
พี่น้องมาเด้อ
โอ้แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อืม
จักจักปีเอานี่จักศตวรรษนี่ บ่ได้กินหัวแต่กินเหนียว
อืม
หัวแต่ได้กิน
บรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ข้างริมบึงบ้านแพงครับ หน้าบ้าน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาเด้อมาเด้อ
กำลังแซ่บครับ
พี่น้อง ต้มบักหอยนากับตำบักหุ่ง
เอ้า ว่าสิอิ่มแล้ว ขอฝากคำสุดท้าย
พี่น้องฟังไป
ยันผู้อื่นเพิ่นบ่ได้กินน้ำ นี่ครับ
บ่แม่นบ่แม่นบักหอยปังบ่แม่นบักหอยโข่งเด้พี่น้องบักหอยนาโดยตรง
ว่า บักหอยนาโดยตรงแม่นบ่ครับอืมคือแซ่บ
แม่น มันรุ่นใหญ่บักหอยนารุ่นใหญ่ มันเลยหน่วยใหญ่
อืม
สุดยอด สุดยอดเลย ก้อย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 ว่าติ อา
อืม
อันนี้ไปก้อยในท้องล้น สุดยอดเลยคุณ
เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณ ทุกท่านที่เขามาชม ผ่านทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official นะครับ นี่คือบรรยากาศ
สุดยอดเลย
อาหารแลง
หากินบ่มีได้นี่
รสแซ่บ อาหารอีสานบ้านๆของเฮา
บ่มีเลยรสชาตินี่บ่มีเลย บอกให้เด้อ
นะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวด ก็คงเสียวไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ